สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็พบกันนะครับทุกวันจันทร์นะครับกับรายการคลับสุขภาพนะครับ 11 นาฬิกาถึงเที่ยงโดยประมาณนะครับแน่นอนครับรายการของเราก็จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพนะครับโดยที่ท่านผู้ชมจะมีสุขภาพดีได้นะครับโดยไม่ต้องพึ่งยาและก็ไม่ต้องผ่าตัดนะครับแต่เอ๊ะพิธีกรคู่ผมหายไปไหนฮะเนี่ย หายไปไหนก็ไม่รู้วันนี้นะฮะวันนี้มาฉายเดี่ยวอีกแล้วสงสัยจะมีปัญหาอะไรสักอย่าง เกี่ยวกับระบบสุขภาพได้ยินเสียงตะโกนแล้วฮะแป๊บนึงแป๊บนึง
แป๊บหนึ่งนะพี่ขอเวลาหน่อย
ขอเวลาหน่อยนะโอเคฮะได้ฮะคืออย่างนี้ฮะคืออย่างอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะครับเราพูดกันในเรื่องของโรคกระเพาะอาหารครับแต่แน่นอนครับตอนนี้เนี่ยนะครับที่น้องจอมยุ่งเขาต้องขอเวลาผมเนี่ยนะครับเพราะว่าเขามีปัญหาเกี่ยวกับโรคของระบบ ทางเดินอาหารครับโรคอะไรเหรอครับแหมท่านผู้ชมครับคนเราอยู่ดีไม่ว่าดีครับมีเชือกอยู่ดีๆแต่เอาไปผูกซะงั้นผูกที่ไหนไม่ผูกดันผูกที่ลำไส้แน่นอนครับจอมยุ่งก็เลยท้องผูกนั่นเองครับ <laughs> มุกนี้ปล่อยผ่านไปก็ได้นะครับฮากริบกันเชียวนะฮะแล้ววันนี้นะครับเรื่องราวของรายการวันนี้นะครับเราก็จะนำเสนอนะครับเมนูอาหารที่เกี่ยวกับเรื่องของโรคท้องผูกครับเมนูอะไรต้องติดตามให้ได้ ส่วนในช่วงของคลับสุขภาพครับก็จะเป็นเทคนิคดีๆนะครับที่จะช่วยทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยหายท้องผูกได้และแน่นอนครับช่วงคุยคุยคลับครับเรามีดารารับเชิญพิเศษนะครับนักแสดงมากความฝีมือนะครับหล่อเท่แน่นอนสาวๆที่ เป็นสาวๆที่เป็นแฟนคลับของแก๊งหินกลิ้งนะครับนี่มาอีกคนหนึ่งแล้วนะครับเป็นอีกหนึ่งในแก๊งหินกลิ้งนะครับจะมาเผยโฉมหน้าให้เราเห็นนะครับเป็นไงครับจอมยุ่ง
ครับ ลำบากเลยครับพี่ แม่
ลำบากเพราะอะไร
ก็มันท้องผูกไงฮะแม่กว่าจะทำอะไรได้แต่ละทีนี่มันลำบากลำบากนะฮะจะไปไหนมาไหนมันอึดอัดนะครับคุณผู้ชมเคยเป็นหรือเปล่าฮะ
อันนี้ท้องผูกนี่ล้างมือเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
มัน ล้างแล้วครับพี่ครับแหมเสียเวลาล้างตั้งนานเพราะว่ามันอาจจะเลอะเทอะกันบ้างอะไรบ้าง
อ๋อพอดีน้ำไม่ไหลสตูน้ำไม่ไหล
ครับผมฮะอ่ะยังไงก็สวัสดีพี่กอล์ฟด้วยนะฮะสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
ต้องบอกเลยนะฮะว่าปัญหาเรื่องของการขับถ่ายเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะหลายคนบอกว่าเฮ้ยไม่เห็นเป็นไรเลยฉันอั้นไว้ก่อนก็ได้อาทิตย์หนึ่งไม่ถ่ายเลยก็ไม่เห็นเป็นไรเลยไม่แคร์โอ้โห
ครับ โอ้โหใจดีเหรอครับอาทิตย์หนึ่งเลยนะฮะไปไหนก็กลิ่นนี่แบบเหม็นออกมาถึงลำคอเลยนะฮะ
พูดออกมาทีนี่เฮ้ยเอ๊ะปากหรือส้วม <laughs> น่ากลัวมากจริงนะฮะ
ปากของคุณอยู่ทางไหน
แล้วอีกหลายอย่างคือถ้าเกิดว่าเวลาเราไม่ขับถ่ายพี่กอล์ฟครับมันส่งผลถึงผิวหน้าด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ ถูกต้องผิวพรรณก็จะไม่สดใสนะครับสารพิษต่างๆออกไม่ได้ก็จะคั่งมาตามตัวนะฮะ
ฮะ นะฮะแล้วบางทีก็สิวอุดตันขึ้นนงขึ้นหน้าเลยก็ว่าได้นะฮะ
เป็นสิวได้ด้วยนะครับใครที่ท้องผูกบ่อยๆสังเกตว่ามันจะมีจุดบางจุดในร่างกายที่เป็นสิวแล้วโผล่ขึ้นมาจุดนี้บอกเลยว่าคุณท้องผูก
ครับ โอ้โหน่ากลัวมาก โอ้โหมันคือของเสียที่พยายามจะมุดออกมาทางผิวหนังแหละฮะ
มันหารูที่จะออกครับรูไหนออกได้มันออกหมดเลยครับ
โอ้น่ากลัวมากจริงเนี่ย เพราะฉะนั้นนะฮะถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากมีไอ้ปุ่มพวกนี้อยู่บนลำตัวนะฮะเข้าห้องน้ำทุกวันทำให้เป็นนิสัยดีกว่านะครับแล้วก็มีวิธีการที่จะ
ครับ
แก้ไขโรคท้องผูกด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ถูกต้องครับแต่วิธีการอะไรยังไงเนี่ยนะครับตอนนี้เราบอกท่านผู้ชมไปคร่าวๆก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันหลังเบรกโฆษณาครับ
สักครู่เดียวครับ
พี่หมอกอล์ฟครับวันนี้ผมมาถามพี่หมอกอล์ฟนะแทนตัวแทนวัยรุ่นเลยแล้วกันนะฮะเพราะว่าช่วงนี้นี่เด็กวัยรุ่นมีปัญหาเรื่องผิวหน้าเยอะเหลือเกิน
ครับ ครับ
ฮะจะทำยังไงดีครับให้ผิวหน้าของเราดูดีเสมอครับ
จริงๆแล้วเนี่ยการล้างหน้าที่สะอาดนะครับแล้วก็กระจัดความมันให้หมดนะครับไม่ล้วงแค่แกะเกาเวลาเกิดสิวเนี่ยก็จะทำให้ผิวเนียนได้ครับ
แสดงว่ามือเราต้องห้ามสนใช่ไหมพี่
ใช่ถ้าเกิดมีสิวห้ามแคะห้ามแกะทายาป้ายยาครับเท่านั้นเลย
โอ้ เอ๊ะเดี๋ยวนะพี่ครับตัวนี้นี่ DNA High Series นี่เป็นชื่อที่ผมได้ยินบ่อยมากเลยช่วงนี้มันคืออะไรครับพี่ครับ
ครับ ในไฮซีรีส์นะครับรวมส่วนประกอบสรรพคุณของสารที่จะช่วยบำรุงผิวไว้ต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น alpha arbutin beta glucan คอลลาเจน Q10 วิตามินซีและก็ salicylic acid รวมไปถึงสารที่ป้องกันการเกิดสิวแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหนังครับ
โอ้โหแล้วมันจะช่วยให้หน้าผมดีขึ้นยังไงได้บ้างครับเนี่ย
แน่นอนครับทั้งเรื่องของลบรอยดำกระชับรูขุมขนลบรอยเหี่ยวย่นป้องกันการเกิดสิวช่วยเรื่องของฝ้ากระเมื่อใช้ในระยะเวลานานเนี่ยก็จะทำให้ผิวพรรณเราดูเปล่งปลั่งนะครับต้านอนุมูลอิสระครับทำให้รู้สึกว่าเราจะ หนุ่มก่อนวัยนะครับหนุ่มกว่าวัยเองนะครับเนี่ย
โอ้โห หนุ่มกว่าวัยอีกด้วยนะพี่แหมแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าใช้ตัวนี้แล้วเนี่ยต้องใช้ตัวอื่นเพิ่มด้วยไหมฮะ
จริงๆแล้วตัวเดียวครบเลยครับทั้งกลางวันกลางคืนเนี่ยตัวเดียวพอไม่ต้องไปเปลืองหลายตัวไม่ต้องไปเสียเงินค่าเลเซอร์ให้เปลืองนะครับเพราะตัวเดียวก็อยู่แล้วนะครับแล้วก็ขวดหนึ่งเนี่ยเห็นขวดอย่างนี้เนี่ยนะครับใช้ได้นานต้อง1 เดือน
ขวดแค่นี้นะฮะใช้1
ใช
เดือนโอ้โหแบบนี้นี่อยู่นี่6
่
ขวดผมขอหมดเลยแล้วกันนะ
ครึ่งปีเลยนะน้อง
ผมขอหมดเลยแล้วกันนะครับพี่ครับแมวที่ขอบคุณมากๆนะพี่ครับไปแล้วครับกลับแล้วครับขอบคุณมากครับ
ครับ โอเคครับ
สวัสดีค่ะแอน AF6 ค่ะ
นุกนิก AF6 ค่ะ
ค่ะสำหรับแอนนะคะ สุขภาพร่างกายดูแลยังไงนะคะแอนก็จะทานน้ำเยอะๆพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ทานผลไม้และผักค่ะ
ค่ะส่วนนุกนิกนะคะสุขภาพกายเนี่ยก็ออกกำลังกายค่ะแล้วก็ ทานผักผลไม้เหมือนกันค่ะแล้วทางสุขภาพใจเราอะคะ
ใช่แล้ว สุขภาพใจก็ทำคิดให้แบบว่ามองโลกในแง่ดีค่ะ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะดีเองหนูล่ะ
ของหนูก็ชอบฟังเพลงค่ะเพราะว่าจิตใจจะได้อารมณ์ดี
ใช่ใช่เพลงช่วยได้
ใช่ค่ะ
คลับสุขภาพฟันขาวครับ
แหมกลับมาอยู่กันต่อแล้วนะครับในช่วงที่ 2 ของรายการคลับสุขภาพนะครับแน่นอนครับสนับสนุนโดยดีสกินนั่นเองนะฮะผิวดีไม่ต้องหลายขั้นตอนเลย
ครับ
ไม่ต้องเยอะแยะมากมายแล้วไม่ต้องไปเลเซอร์ด้วยเสียเวลานะฮะนี่
ใช่
ทาด้วยขวดเดียวหน้าคุณก็ใสได้แล้วนะครับง่ายมากจริงๆนะฮะแต่ พูดถึงว่ามันก็ยังไม่ได้ช่วยเรื่องของท้องผูก
ดีสกินไม่แก้ท้องผูกครับจอมดุ้ง
มันไม่ได้แก้ท้องผูกจริงๆฮะมันไม่สามารถทานแล้วหรือว่าทาที่ไหนแล้วมันหายท้องผูกได้
โอ้โหไม่ได้รักษาอวัยวะนั้นฮะ
นะฮะ ต้องทาหน้าเท่านั้นนะครับดีสกินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
อยากรู้แล้วว่ามันมีเมนูอะไรที่สามารถช่วยได้บ้างครับพี่ก๊อฟครับช่วยกันท้องผูกเนี่ย
จริงๆเมนูที่เกี่ยวกับเรื่องของผักนะครับการรับประทานผักที่มีไฟเบอร์เยอะๆนะมันก็จะช่วยเรื่องของการขับถ่ายได้หรือว่าการดื่มน้ำเยอะๆนะฮะหรือทานผลไม้ที่มีกากเนี่ยก็จะช่วยเรื่องของการขับถ่ายได้เหมือนกันนะแต่ว่าผมว่านะครับ
ฮะ อืม ครับผม โอ้
จริงๆแล้วเนี่ยมันมีเมนูหนึ่งซึ่งผมนำเสนอเลยภูมิใจ proudly present มากๆเลยครับ
ครับ
ทำได้เองไม่ยากแล้วก็เป็น
อะไรครับพี่
ผักพื้นบ้านของไทยด้วยก็คือ
อ่ะ
ยำถั่วพลู
ยำถั่วพูเฮ้ยยำถั่วพูนี่มันอร่อยนะ
ใช่ อร่อยมากด้วยแก้ท้องผูกอีกนะครับ
เคี้ยวเพลินมากจริง กรุบกรอบกรุบกรอบนะฮะเคี้ยวกันกรุบกรับ
ที่สำคัญเนี่ยผมไปถ่ายยำถั่วพูเนี่ยนะครับไปถ่ายมาถึงโบนันซ่าเลย
อืม แหมไปโมนันซ่าอีกแล้ว แหมเที่ยวตลอดเวลาจริงๆพี่กบของเราเออ
<laughs> นะครับกินไปเที่ยวไปด้วยความบรรยากาศที่แบบสนุกสนาน
เพลิดเพลินจริง มีความสุขตลอดนะฮะก็ไม่เคยพาน้องไปนะครับกินอยู่คนเดียวนะฮะ
<laughs> อร่อยมากครับ
มีหน้าผมก็ท้องผูกอยู่คนเดียวนะครับอันนี้ก็กินของดีอยู่คนเดียวเลยพี่หมอของเรานะฮะ
นะครับ
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวไปชมกันดีกว่านะว่าเป็นยังไงนะครับยำถั่วพลูครับ
ชมวิทยากันดีกว่า มาพักผ่อนสบายๆนะครับที่โบนันซ่ารีสอร์ทนะครับในช่วงขับลอยวันนี้แหมท่านผู้ชมครับมันก็มีบ้างนะครับที่คนเราไม่ใช่ความผิดนะครับที่จะเกิดอาการท้องผูกอะครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย พี่อนงช่วยผมยังไงดีครับ
ก็อยากแนะนำให้ทาน พวกผักเยอะๆนะคะ ก็ตอนนี้เราก็จะแนะนำเมนูของ ถั่วพูยำถั่วพูนะคะ ก็จะได้สารโปรตีน มีเนื้อสัตว์นิดหน่อย แล้วก็มีไข่ต้ม ที่เป็นของแอมด้วยค่ะ
ครับอันนี้นี่ยำถั่วพูนี่ต้องแก้ปัญหาเรื่องท้องผูกได้แน่ๆส่วนประกอบหลักมีอะไรบ้างครับ
ก็จะมีน้ำยำ3รสนะคะ แล้วก็จะมีกุ้ง มีหมู มีปลาหมึกเนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีพวกหอมเจียว แล้วก็จะมีน้ำยำ
อืม
รสชาติก็คือจะเข้มข้น แต่เราจะไม่เน้นเผ็ดนะคะ
เป็นรสชาติที่ครบเครื่องแต่ว่าไม่เผ็ดนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วคุณสงกรานต์เองเนี่ยเจ้าของที่โบนันซ่านี่เองเนี่ยนะครับเขาก็ไม่ชอบรสเผ็ดใช่ไหมครับอาหารก็เลยกลายเป็นสูตรแบบนี้ทีนี้เนี่ยนะครับ ไอการที่ต้องเอาของไปเจียวต่างๆมีเทคนิคไหมครับว่าเจียวยังไงให้มันไม่มันไม่อะไรยังไง
ก็คือน้ำมันเดือดร้อนๆแล้วเราก็จะใส่ของพวกที่ทอดเนี่ยลงไป แล้วก็จะตักขึ้นมาเนี่ยพอเราได้ที่ใช่ไหมคะเราก็จะมาซับน้ำมันเพื่อมันทำให้น้ำมันที่มันไม่ตกค้างอยู่กับของที่เราทอดเนี่ยค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็จะได้ไม่มันนะคะ
แล้วก็อีกเทคนิคหนึ่งครับเห็นมีไข่ต้มนะครับเทคนิคของการต้มไข่ล่ะครับ
ก็จะมีถ้าสมมุติเราอยากทานเป็นต้มสุกเราก็ให้ประมาณ10นาทีแต่ถ้าอยากเป็นยางมะตูมก็ประมาณ8นาทีอะค่ะ
แล้วทำไงให้แกะเปลือกไข่ได้ง่ายครับ
อ๋อตรงนี้ก็ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยตอนที่เราต้มอะ มันก็จะทำให้เราแกะง่าย
โอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยเมนูนี้นะครับผมว่ามันก็คงแก้เรื่องของการที่ผมจุกแน่นท้องอยากระบายเต็มทนแล้วไม่ไหวแล้วนะครับ ก่อนที่ผมจะไปรับประทานเมนูนี้นะครับผมอยากให้พี่อนงทิ้งอะไรดีๆไว้ให้กับท่านผู้ชมเลยครับ
ก็พวกทานผักผลไม้อะไรเนี่ยก็จะทำให้เรา มีสุขภาพแข็งแรงอะค่ะ
ครับแล้วโปรโมชั่นด้วยครับ
ก็คือถ้าสมมติมาพักที่โบนัสซ่าของเราทานอาหารของเราจากรายการคุณหมอ ก็จะลดพิเศษให้อะค่ะ
สำหรับโรคท้องผูกครับควรรับประทานอาหารที่มีกากใยให้มากขึ้น รับประทานผลไม้ อย่างเช่น กล้วย ส้ม ฝรั่ง มะละกอ หรือผลไม้ที่กินได้ทั้งเปลือก เช่น ฝรั่ง เป็นต้น รวมทั้งผักใบเขียว ธัญพืช ข้าวกล้อง ขนมปัง แต่สิ่งสำคัญที่ลืมไม่ได้คือพยายามดื่มน้ำให้มาก อย่างน้อยวันละ 2 ลิตร หรือ 8-10 แก้วครับ และหันมากินข้าวที่ขัดสีให้น้อยลง อย่างเช่นข้าวกล้องแทนข้าวขาว เพราะฉะนั้นเมนูของเราในวันนี้ยำถั่วพู จึงประกอบไปด้วยถั่วพูและสมุนไพรต่างๆ ที่มีประโยชน์ต่อการขับถ่าย เช่น หอมแดง หอมเจียว กระเทียมเจียว และพริกครับ และสำหรับเสื้อผ้าสุดเท่ของผมในวันนี้นะครับ ขอขอบคุณร้าน I am Shirty นะครับ ชั้น F2 Union Mall ด้วยครับ ท่านผู้ชมครับ พบกันใหม่ช่วงหน้าครับ ตอนนี้ผมรับประทานแก้ท้องผูกก่อนครับ